สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ หวยออกปุ๊บอาจารย์ก็ให้แนวทางปั๊บเลยนะคะ มาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ เอามาดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันจันทร์นะคะ ทุกคนหมานเฮงปังกันไหมเนาะได้กันไหมนะคะ ใครหมานใครเฮงใครปังอ่ะแอดดีใจด้วยนะคะ ช่องของแอดนะคะ มีหลากหลายแนวทางเลยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ มาดูกันงวดนี้อาจารย์ให้ตัวไหนนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ สี่เก้าเก้าสี่ นะคะ ทุกคน สี่เก้า ของอาจารย์เข้าตรงๆเลยนะคะ แต่ว่ามาบนนะคะ มาบนเนาะอาจารย์ให้ล่างนะคะ อาจารย์ให้ล่างแต่มาบนน่าเสียดายนะคะ อาจารย์น่าจะจับขึ้นบนนะคะ จับขึ้นบนนะคะ แปดสี่เก้านี่เนาะ อู้มี แปดสี่ พอดีนะคะ นี่ แปดสี่ นะคะ แต่ว่ามันมาเอ่อ สี่เก้า นะคะ สี่เก้า นี่แอดรู้สึกว่าอาจารย์จะให้หวยหลายครั้งอยู่นะคะ ก็เหมือนจะว่าตามเลยก็ว่ากันได้นะคะ สี่เก้านี่หวยแอดก็รู้สึกว่าเห็นผ่านตาหลายครั้งอยู่นะคะ เก้าสามเก้าสี่ นี่นะคะ เห็นอาจารย์เจาะหลายเถื่ออยู่ โอ้ยแต่เสียดายเนาะจ้ะ แปดสี่ นะคะ แอดนึกว่าของอาจารย์เข้าแล้วนะคะ ที่จริงอ่ะนึกว่าของอาจารย์โอ้เข้าแล้วแน่นอนว่าซั่นว้าพอมาดูมันเป็นเอ่อมันออกเก้าแปดเก้าสี่เนาะแปดสี่เก้านะคะแปดสี่เก้าหกแปดสี่เก้านะคะ ซึ่งเป็นสี่ตัวนะคะ ทุกคนอาจารย์ก็เข้าไปที่ตัวเด่นแปดนะคะ แต่ว่าชุดล่างนี่หลุดค่ะ ชุดล่างให้ศูนย์หนึ่งนะคะ แต่อาจารย์ก็ให้สี่เก้าไปด้วยเนาะนี่นะคะสี่ห้านะคะ โอ้ถ้าอาจารย์เอาสี่ห้าขึ้นเรียบร้อยเลย แต่อาจารย์เอาศูนย์หนึ่งขึ้นเนาะเอาศูนย์หนึ่งขึ้นสี่ห้านี่เป็นหลักสิบนะคะสี่ห้านี่เป็นหลักสิบห่วยคือคืออยู่ด้วยล่ะค่ะเอาแต่ถ้าไปหมดบนล่างมันจะกี่ชุดเฮ้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้ยสิบสองสุดหนึ่งบนล่าง มันสิยากอหย่างหน่อยก็คงแอดอีก <laughs> เอาอันนี้ก็พูดกันไปนะคะ ทุกคนอาจารย์ของอาจารย์เข้าแปดนะคะ อาจารย์เข้าแปดแปดสี่เก้าโอ้ยคอยเสียดายคักจ้ะบ่ถือแต่เสาหัวบ่ติแอดนี่แหละเป็นเสาหัวค่ะแอดบ่ถือค่ะ ทุกคนอ้าวใครถูกดีใจด้วยนะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะ ตัวรูดอาจารย์เนาะตัวรูดของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญามาดูกันต่อเลยนะคะ งวดนี้อาจารย์จะให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เอาไปพินิจพิจารณานะคะ สามารถจับแบบว่าเออเอาตัวนั้นประกบตัวนี้ได้ไหมนะคะ ลองไป adapt ดูนะคะ ภาษาแอดเขาเอิ่น adapt บ่คะ <laughs> ภาษาอันนั้นเขาเอิ่นอีหยังกับบ่ฮู้ค่ะอ้าได้กันอยู่บ่เนาะจ้ะโอ้ยหลายๆท่านนะคะหมานกันเด้หลายๆท่านหมานเฮงปังกันนะคะ แต่ว่าช่องเฮานี่เงียบกริบกันว่าอันยามก็ถือกันบ่ถือดอกค่ะช่องนี้ โดยเฉพาะเจ้าของช่องค่ะบ่ได้ดอกค่ะ ถ้าได้นี่ว่าไอ้ปูโหนกอีเอิดปูหนีบอีปงอีปิมาละค่ะ เปิดคอนเสิร์ตเลยจ้ะบ่ได้เด้อจ้ะบ่ได้เนาะไม่ได้นะคะ ตายทุกสูตรเลยนะคะของเรานะคะอ้าวเข้าก็บอกเข้าหลุดก็บอกหลุดนะคะ แต่ว่าชุดบนเป็นบนชุดล่างเป็นล่างนะคะหวยคืออยู่บ่มักอยู่บ่ชุดบนเป็นบนเอาอีกอยู่บ่เรามีชุดบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ แต่ว่ามันจะหลายตัวหน่อยนะคะ ทุกคนหลายตัวหน่อยก็พินิจพิจารณากันเอานะคะ เราก็มีจับสี่ตัวแบบนี้ให้ด้วยนะคะนี่จับสี่ตัวแบบนี้เห็นที่ไหน เอฟ ซี หลายท่านถามมาเลยนะคะ จับสี่ตัวแบบนี้อยากลองจับดูบ้างแอดนะคะ สักคู่สองคู่นะคะหวยแอดก็เกือบฟุกด้วยค่ะนี่หกนะคะหกเจ็ดโอ้ยถ้าตัวนี้เป็นหกเก้าแปดสี่ละมึงเอ้ยเกือบเป็นผ้า เอฟ ซี ได้กรีดได้กาดได้เฮกันนะคะนี่เก้าสี่โอ้ยมีทุกตัวยกเว้นตัวออกค่ะทุกคนเกือบเกือบพา เอฟ ซี ได้เฮนะคะโอ้ยแอดอยากจับสี่ตัวบ้างจับที่ไหนวะสันชุดนี้นะคะ ชุดลาวจับสี่ตัวนี่จะอยู่ในชุดสรุปนะคะ จะอยู่ในชุดสรุปเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็จับไปค่ะเผื่อฟุกนะคะเผื่อฟุกเนาะทุกคนลองดูนะคะ ลองวัดดวงกันดูนะคะ วัดดวงวัดใจกันดูนะคะเผื่อฟุกนะคะ มันออกอีกก็ฮะเอามันได้หลายคู่อยู่ได้ดิหกแปดเก้าสี่หกสี่แปดหกนี่เก้าสี่แปดหกนี่ก็ได้โอ้ได้สองโอ้ยได้โต๊ดสองคู่ผุนมั่งนี่สองคู่สามคู่เลยนะคะ ถ้าจับนี่ได้โต๊ดสองสามคู่เลยนะคะ แต่ว่าชุดสี่ตัวนี่มันมีเป็นหมื่นตัวนะคะ มีเป็นหมื่นตัวเลยเนาะทุกคนเนาะว้ายไผจับได้นี่เก่งขนาดละอาแอดเกือบฟุกนะคะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้วแอดก็ใกล้ได้สี่โตแล้วอ่ะจับกันต่อไปนะคะ ทุกคนอ่าอนาคตเผื่อฟุกนะคะว้ายได้สี่ตัวสี่ตัวตรงนี้ไม่ต้องคิดนะคะ เอาโต๊ดไว้ก่อนนะคะ ทุกคนอ่ะมาดูของอาจารย์ปัญญานะคะ วันจันทร์ปราบเซียนเนาะวันจันทร์ปราบเซียนงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะคะอ่าของอาจารย์ปัญญานะคะ วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมกรกฎาคมนะคะ เด่นนะคะสามสี่นะคะ อาจารย์ฟันเม็ดเดียวเลยนะคะสามค่ะทุกคนฟันสามค่ะใครชอบนะคะ ก็จัดไปนะคะ มีชุดบนชุดล่างให้นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ยสี่เก่ามาอีกแล้วค่ะ แอดละร้อนสี่เลยเด้อค่ะสามสี่นะคะ อาจารย์ฟันสามนะคะสามแปดสามเก้าสามศูนย์นะคะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะคะ เน้นนะคะสามเก้าสี่เก้านะคะ ชุดสามตัวอาจารย์ให้หนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่เก้าสองสามเก้าสองสี่เก้านะคะ ทุกคนนะคะ ชุดล่างนะคะ อาจารย์ให้ไปที่สี่ห้านะคะสี่หนึ่งสี่สองห้าหนึ่งห้าสองนะคะ ชุดนี้เหมือนจะไม่ติดดับนะคะ เหมือนจะไม่ติดดับแล้วนะคะ ถ้าเป็นชุดตัวบนชุดตัวฟันอาจารย์นะคะเอาเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะแอดก็ทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะ อาจอัดคลิปแล้วก็นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่า โอ้ ไม่มีแนวทางค้างสต็อกเลยนะคะ ทุกคน <laughs> โอ้ยวันนี้นะคะ โอ้ วันนี้นะคะบ่มีแนวทางค้างสต็อกเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เอารอดูนี่นะคะ ทุกคนของอาจารย์ปัญญานะคะ เดี๋ยวแอดรีบทยอยลงแนวทางให้นะคะ คืนนี้แหละค่ะจะทำแนวทางนะคะทำแนวทางแล้วก็นั่นแหละค่ะ เอฟ ซี ว่าบ่มีแนวทางบ่มีแนวทางค้างสต็อกเลยบ่แอดว่าจะบ่มีเลยจ้ะไม่มีเลยนะคะ ทุกคนอ่าคลิปต่อคลิปกันเลยนะคะ โอ้ยช่วงนี้ช่วงนี้ติดซีรีส์ค่ะ เด่นนะคะสามสี่ฟันสามนะคะสามแปดสามเก้าสามศูนย์นะคะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ห้าแปดเอ้ย เน้นนะคะสามเก้าสี่เก้านะคะหวยสี่เก้าสิมาอีกแล้วบ่จ้ะว้ายสิมายังดูเถสี่นะคะ อาจารย์ให้สี่นะคะ ให้สี่ให้สามนะคะ แต่ว่าชุดล่างอาจารย์ให้สี่ห้านะคะ โอ้ไม่ใช่มันจะส่งท้ายเลขรัฐบาลไทยบ่คะทุกคนนะคะ เลขรัฐบาลไทยเหลือตัวใดบ่ได้ออกคือออกดีแท้ค่ะสี่สองนี่ออกสองครั้งสี่สองสี่เก้าสี่ศูนย์นะคะ เหลือสี่อะไรที่ยังไม่ออกนะคะ เหลือสี่พี่น้องที่ยังไม่ออกนะคะ ก็คือสี่ห้า สี่ห้าสี่สามนะคะสี่อีหยังอีกที่ยังไม่ออกนะคะ มันเหลือพี่น้องนะคะ ที่มันยังไม่ออกสี่สองนี่ออกหลายครั้งแล้วนะคะสี่สองสี่เก้านะคะ มันเหลือสี่หนึ่งที่ยังไม่มานะคะสี่ศูนย์นี่มาแล้วเนาะสี่ศูนย์มาแล้วเหลือสี่สามเหลือสี่ห้านะคะห่วยอันตรายหลายสี่ตัวห่วยสี่สีมาให้ครบสุอันเลยบ่จ้ะห่วยหนูจะมาทุกอันไม่ได้นะลูกแบ่งเพื่อนเขาด้วยลูกอ้าวนี่นะคะ อาจารย์ให้สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะคะ สวยเด้สวยเลยนะคะ สถิติวันจันทร์นะคะสามสี่เดินดีอยู่ด้วยค่ะ ตามสถิติแล้วนะคะ ตามสถิติแล้วเนาะเอาลองดูนะคะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ ทุกคนนะคะสามสี่นะคะสามสี่เจ็ดหนึ่งบ่มีอย่างเนี่ยสามแปดสามเก้านะคะ ทุกคนสามแปดสามเก้านะคะมันก็ที่ออกแต่อันแท้เนาะนี่ลองดูค่ะสามแปดสามเก้าสามศูนย์นะคะสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์นะคะ เน้นที่สามเก้าสี่เก้านะคะ ชุดล่างอาจารย์ให้ที่เด่นสี่ห้านะคะสี่หนึ่งสี่สองห้าหนึ่งห้าสองนะคะ ชุดสามตัวนะคะหนึ่งสามเก้าหนึ่งสี่เก้าสองสามเก้าสองเอ่อสองสี่เก้านะคะ ทุกคนนี่นะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ท่านที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะ ก็ตามนี้เลยเด้อค่ะ อันที่อยากส่งมอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าแนวทางจะมาตัวไหนนะ เรานำเสนอไปเป็นเพียงแนวทางค่ะ ลองเอาไปเทียบกับแอดที่ท่านแม่นๆดูค่ะ ทุกคนนะคะ อาจารย์ก็ให้นี่แหละค่ะ อาจารย์เพิ่นหวยออกปุ๊บอาจารย์ก็ให้ปั๊บแอดก็ขอบคุณอาจารย์และก็ เอฟ ซี ด้วยนะคะหมานเฮงปังค่ะอ้าวสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีจ้า